หมอโอรีวิวนิทานนะคะ แพทย์หญิงธารินีตั้งตระกูลวชิระค่ะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง แม่ไก่แม่เป็ด อันนี้ นะ ก็ มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีเครื่องหมายคำถามด้วยนะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีนี่ลูกไก่ใช่ไหม เอ๊ะ นี่ลูกอะไร ลูกเป็ดใช่ไหม อ่า ค่ะเพลินอ่านนิทานไทยกับสอพุ่มสุวรรณ จิตภาชื่น มุสิกนนท์ภาพ ค่ะ <coughs> ชุดนิทานชวนอ่านชวนคิดนะคะ ของนานีบุ๊คคิดดี้พิมพ์ครั้งที่สิบสามนะ ก็ไม่แปลกใจนะ ทำไมถึงพิมพ์เยอะ เพราะว่ามันสนุกดีนะคะ ก็ อันนี้ก็จะค่อนข้างยับหน่อย รู้สึกลูกจะชอบนะ พิมพ์ชื่อแล้วก็มาเขียนอะไรเละเทะไปหมดเลย เมื่อวานมาเปิดอ่านดู ก็อย่างที่บอกก่อนจะเอามารีวิวหมอจะอ่านให้ลูกฟังก่อนนะ ก็ ก็เขาก็อันนี้เขาจะฟังผ่านๆเลยนะ เพราะว่าเขาโตแล้ว ไม่ใช่เป็นแบบเด็กๆแล้วนะ ก็มีอยู่เรื่องก็มีอยู่ว่าอ่ะก็มีแม่ไก่ แล้วก็มี อ่าแม่ไก่ก็อยู่กับพ่อไก่ แม่เป็ดก็อยู่กับพ่อเป็ด แล้วก็ออกไข่กันออกมา ออกไข่กันออกมาปุ๊บอ่ะอยู่ในรังปรากฏ ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใครนะ เออจับลูก <laughs> จับเอาไข่ไก่มาไว้ในรังเป็ด จับเอาไข่เป็ดไปไว้ในรังไก่สลับกันเนาะ พอลูกออกมา อ้าว ออกมาไอ้เจ้าลูกไก่นะ แม่ไก่ได้ลูกเป็ด แม่เป็ดได้ลูกไก่นะ เออ ทีนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นหน่อยละ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ไง เออ ลูกไก่มันขึ้นราวไม้ แม่เป็ดมันขึ้นไม่ได้นะ ลูกเป็ดมันลงน้ำ แม่ไก่ลงไม่ได้ค่ะ เขาก็เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเขาก็คิดถึงแม่ไก่คิดถึงลูกไก่ แม่เป็ดก็คิดถึงลูกเป็ดเนาะ ค่ะ แล้วนิทานเนาะ ก็เอามา เอ่อ เอาลูกมาคืน ปรากฏเอาลูกมาคืนก็มีความสุขค่ะ แล้วก็มีเกมข้างหลังด้วย เละไปหน่อยนะ ลูกเนี่ยขาดด้วยนะ นิทานมันช่างยับเยินนะ ขาดแล้วก็ มีรอยขีดเต็มไปหมดเลย <laughs> นะ แล้วเขาก็เล่นเกมอะไรของเขาไปด้วยนะ ก็เลยในที่นี้คือคุณสอพุ่มสุวรรณเนี่ย หมอโอชอบนะ ไอ้นิทานเล่มนี้เขาแต่งเก่งอะ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะ แต่ว่าประวัติของเขาอ่านไม่ได้แล้วมันโดนฉีกไปนะ แต่ว่าผู้ คนที่เขียนภาพเนี่ยยังอ่านได้อยู่ ชื่อคุณจิตภาชื่นมุสิกานนท์นะ ชื่อเพราะมากเลยหมอโอชอบมากเลยนะคะ เกิดที่จังหวัดจันทบุรี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์ คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร หลังเรียนจบได้ ได้ทำงานด้านออกแบบกราฟิกโฆษณาและสื่อสิ่งพิมพ์มาโดยตลอด ปัจจุบันทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิก และออกแบบภาพประกอบหนังสือภาพสำหรับเด็ก ผลงานมดดำแสนขยัน หนังสือเข้ารอบในอินอวอร์ดประเภทหนังสือภาพสำหรับเด็กปี สองห้าห้าศูนย์ ใครน่าจะเก็บได้รางวัลชมเชยนานีบุ๊กอวอร์ดปี สองห้าห้าหนึ่ง ค่ะ แล้วก็มีเกมด้วย เนี่ย อันนี้เขาก็ให้หาลูกลูกเป็ดลูกไก่อะไรกันเนี่ยค่ะ เด็กเขาก็ชอบมากเลยนะ ลูกหมอโอก็ชอบมาดูนะ มาตามหานะคะ แล้วก็ให้นับดูว่ามีกี่ตัวด้วยค่ะ ก็เป็น นิทานน่ารักน่ารักแบบไทยๆนะ ค่ะหมอชื่นชมเลยนะคะเล่มเนี้ยน่ารักดี ยังมีเรื่องอื่นด้วยนะ นิทานเรียนอ่านให้ให้ฟังหน่อยนะ ด้านหลังเขาเขียนว่าแย่แล้วแย่แล้วใครกันนะเอาลูกไก่ใส่ในรังแม่เป็ดและเอาลูกลูกเป็ดใส่ในรังแม่ไก่แย่แล้วแย่แล้วแบบนี้ทั้งแม่ไก่และแม่เป็ดก็คิดถึงลูกตัวเองแย่นะสิแม่ไก่แม่เป็ดชวนหนูหนูมาเรียนรู้เรื่องลูกสัตว์ตัวเล็กๆที่แตกต่างกันแต่ไม่ว่าจะต่างกันแค่ไหนพ่อแม่ก็ยังคงรักและห่วงใยอยู่ดีเรียนรู้ชีวิตแบบไทยๆกับนิทานไทยของส.พุ่มสุวรรณชุดนิทานชวนอ่านชวนคิดประกอบด้วยนิทานสี่เล่มวัวดำกับวัวขาวแม่ไก่แม่เป็ดลูกปลาหายไปไหนหนูจ๋าเสียงใครอ้อเรื่องหนูจ๋าเสียงใครเนี่ยมีไว้เดี๋ยวจะเอามารีวิวนะคะ โอเคค่ะ ค่ะถ้าชอบก็ไปตามหากันมานะแล้วก็ถ้าอยากฟังรีวิวนิทานแบบนี้ก็มาเจอกับหมอโอได้นะคะค่ะ แล้วก็อยากมาเจอตัวเป็นๆก็ได้ด้วยนะหมอโอทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ เอ่อแล้วก็กด subscribe ช่องให้หน่อยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ